มาลุรางวัลต้แบบซื้อรถเป็นเซ็เอ็มลุ้นาวัลเอารถจรเลยอาลุ้ารถกรเกิเลยนะรถจักรันนี้รถจักรขบวนาครับเอะแจ๊กขบวนันั้เล็กอย่าลีเ็รปิดเหลือีลานลางานล้ได้รางวัเต็มบ่อได้เล่นาวเตเลยเ แ้ก้ดีคแปปรปลาัมด้รปลาาัสวัสดีทุกคนขอต้อนทุกคนเข้าสู่่องนองบริษทชาแนลวันน้นองพ่ะขนมารอบนท่าหลวงเนาะเดี๋ยวเขาจะไปก้า

ออฝากหา5ปีไว้ก่อนไอ้ีลกปอ้ีนอกวให้เอาไปน้ำมันเอาเจ้าเปนคนหล่ใจมมเงีเหอือ 你好，妈妈，我在这。 ไอไออันนี้เรยน้ำครีมีดน้เนูน้อยันรกรตายกระต่ายหน้าที้าทีด้านเรื่องนีแมนแทนอย่างแน่้วดตคนนะข้างหลังเป็นขวดกระเป๋าโอแบบนี้เนาะก็ไปดีพอัะไปดีก็ไปดีพอไปกไป น้องๆนั่นเอยนักศึกษาเนาะเกิดมาสวยงามกับเรื่องกวดโตเนาะพี่น้องเนาะความแรกคจะเป็นผู้ชายเนาะแล้วก็ฟังนี้กันจะเป็นผู้หญิงแต่จะมีการเนี่ยง้ากับน้องๆเพื่อกวดโตกวดโตอันนี้เป็นกวดอย่างไงกวดโตโอเคขอบใจแล้ว้านนี้ไม่เทคยังไงเจ้ากวดกระเป๋าเอ๊ะคนน้องกวดเบ้อหะบูมีเงินนี่ยบูนี่กระเป๋าให้กวดได้ไหม ไปเลยได้บ๊อบมมี่แล้วขวดขับไปได้ได้บ่มี่แล้วขวดอ่ะโอเคขับไปได้ไม่ขวดเด้ออัานี้น้องเบียกน้องๆคนกันจะมาอนนี้นะอันนี้แมนอันนี้แมนขับขวดหาเอียงอันนี้ผ่าขวดย่ังขวดบันบ่ให้เห็นอันกับไฟพอดแล้วกับพวกยาสูบเ่ให้เข้าไปโดยเป็นบ๊อบมีค่ะบเข่าเนาะโดยแม่กับไฟได้บ่อบโคด้ เป็ตวค่ะเจ้าไป็เป็นตไงมีให้นะมีอยู่ในหันกรมีโอเคขอบใจหีได้ตำรวจทหารเนาะมาคอยรักษาความปลดภัยวงงานนี้คนโคตหลายเลยพี่น้องถ้าโดน่โดนสานาทีโอ้ขามา้างในคนโคหลา เข้ามาในงานเราก็จะมีการขายดอกไม้ทุกเชียนอพี่น้นงองเนาะครื่อเป็นบูชาท่านหลวงครั้งยังไงทุกคนจะเห็นบอน้นองปักว่าว่าอู้ ใส่หนูคนไล่คุท่านหลวงาเหตุไี้ไบาะคนงานคลวท่านหลวงยาีใส่หนก็จะมีพี่น้องักใ่คัวสมบูรณ์้านมาเยี่ยมมาอยาเนาะก็เขอวเราเองคนเยหู่นเอานู่นเอยงี้อาู่นยาแี้หลกม่มล บ้างก็ได้นี่ซิ้านีเ้าห้าเทาก็ได้ับิม่ใมิมีเป็น้งห้าันแล้วนองือบ้างโลส่งมห้าพอันนี้เป็นไมู้เข็มมาจากไม้อย่างนะอันนี้เห็มมาจากไม่เืคย อันนี้เห็นมาจากไม่เสื้อไม่เสื้อเมนเห็นมาจากต่เปื first, ป่อนี่นะราคาดีเท่าไหร่อันนี้ราคาสองพันตัวนี้ราคาสองหมืพันเออเรื่องนก้าพ <ขา S 2> ันได้บอกอันไหนเ้าพันองแบได้บอกอันนี้ยืองอันขอน้อดีข,ของไม่อันนี้มันเป็นเนวใไหอมันเป็นใม่เนื้อแข็งรลยการ่ร้อนบ่มองเอง ให้เข้าไปธาตลวเิาให้ยของทางนะคตอนนี้เขาก็ส่งมาทางด้านในของพระธาตแล้วเนาะพี่นอนะ้องเนาะงานแท่เมนวันทีเสาเจดพี่น้องเนาะกลุ่มกับมือ จะเป็นมือลอยกระทงของทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะสาวเก็จะเอาพันมักเด้งเนาะจุดไม้ทุกเชียงมายางเวียนเทียนเนาะวกับไฟบูชาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศทางด้านในเนาะน้องเนาะปูยิงเนาะกับจะนุ่งเป็นพารซินเนาะเพียงแค่แบบซื้มาเลยเนาะแต่งกายสุภาพเนาะโบ้ให้นุ่งสั้นนุ่งโม

ตอนนี้โโน้องกากล้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขากระซิบได้ออกไปนอกกันไปหากินข้าวกินน้ำนลนวะลับเปิ่งเงินสรงเหลากันตื่มพี่น้องเนาะบซถูกตอนนี้เขาเข้ามาทางด้านในของออ เมื่อน้องหมู่บ้านทรงลาวเนาะพี่น้องๆค่าเข้ามาหาพันเก็บคนหนึ่งสิบพันเก็บเนาะในนี่นะท่านมนี้ก็จะเป็นประดับประดาด้วยแบบฟิลเก่าๆย้อนยุกเนาะเข้ามาอีกแล้วรู้สึกเลยว่าย้อนยุกเนาะพี่น้องๆแล้วก็ในนี่เนาะจ้าสังเกตว่าจะมีสาวๆเนาะโอเจ้าเลยแหละนี่เนาะมาในสุปแบบลาวประยุกเนาะพี่น้องๆไปเดี๋ยวเข้าไปทางด้านในกันเลยดีกว่าเนาะนำน้องมาเลย ยางมาหน่อยเน้นนาอในนี้ก็จะมีโซนอาหารหลายๆห้าให้เราได้เลือกกินกันเนาะบม่ไดการบนท่านหลวงี่สปปลาลเนนะพี่น้องๆนี่ทางทางด้านนี้ก็จะเห็นแบบพระท่านหลวงแล้ว ไอนี่เนาะ้องคนก็จะมีเหมือนสรงเราเลยหลายเหมือนเนาะที่แบบมีเสื้อผ้าให้ซาเนาะสาวๆเต็มเลยยนี่เนาะแล้วก็จะมีสัมผัสให้คอยบริการพร้อมเนาะมีมุมถ่ายรูปหลายหมุมพร้อมย้ำมาเลยโซนนี้นี่บอกเลยว่าสาวหลาย มาส้กันเนาะประมาณนี้มีคือนมปนนมเลยจะเป็นมีร้านสร้างร้านนาร้านชโลกายแบบแล้วก็สา,า,ลกกา,าลสวลงพ่อบาเนาะจะเป็นมีแบบปักดิ้งหลายๆอาา่ะบ้นีน่ยปนวยแหละหลายเตึกเนาะไปะเดี๋ยวยังรอบางตึมขอบใจสร้างภาพอีพี่นะเดี๋ยวเขายัางรอจังไวอยนึงแล้วเขาก็จะไปซอกกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทางด้านในเด้ออีาขา,ายเครื่องขายของพร้อมเนาะอุ้ยไปไปดีนนี้ก็จะเป็นต้มเงนินดเดซาวชุดอยู่ไหนเห็นเลยพี่น้องเนาะมีอาหารการกินให้น้ำแต่ละห้านแต่ละห้านสดใสเอ้ยเอ้ยนายอยากนุน่งสดใสด,ดูดูจะอยากดูสด เต็มเลยแอองามเนาะนี okay. okay. ูมีเครื่องประดับพร้อมสินสิ้นเนาะเลยด๋อยไป้เน่ยไอ้น่ยอยากลองเปลียนสุดบอบบอ่ะอก่อนเนาะุ้ยีมลุกเลูกเด็กนง ตเต็มเลยฮัลลปีนี้ทัวร์คือเื่อหลายกะทุกปีนะพี่น้องน่าจกว่าโควิดนี่เริ่มจากไหนฮัลโหลสบายดีสบายดีเด็กแทนเนี่ยดึด <laughs> สยายไห้ได้ เลาะไปน้ำกันเนาะที่น้องเลาะี่อสุดหลายลเลยแหละด้วยดีเข้าไปคายรูปอยู่เลยเป็นุทรีรมานีน่องเลาะไปที่อะไอะไมได้เงินกันะเตกต่างยไหลสวยงามเด็ดเาไป่ได้คือจะเป็นคะราสวังเลยแหละหลังนี้คนสูงๆซ่เอวสินะใดนี่นะอนบนุ เดี๋ยวใย้ยามเีน,นอ้องมีเวลา,าอย่างหลอกนีู้่บ้านท่เราองคอมเมนต์มาเด้อเนาะถ้าถามว่ามีเลยลาคุณคอมเมนต์กับจะลองเบรกะอนอย่งในะส่นะว่มวามีก<ห>วกไก่นี่เทากับโดนนี่นี่กายนี่เท่กา,เากับมันี่เนาะนี่นี่นี่คนเต็มเลย,ยนี่นี่ไปไปเพิ่งเคลืนไหมปะ รังกาดแพงรังนี้เขายังไม่เคยเข้าเลย สามารถเลือกนางได้เลยกินอย่าง้อ่ต้อมต้องมาจะแซบแจะแซบเด้อไปซั่ต่ำก่อนสบายดีตแตมตมเกวแล้วครไดเกามันสิ้่นเียวดน,วนหลุดอะไรอุ้ย่นาอยกินชิ้ <ส><า>บรรยากาศจนี้ถ้าเข้าปูให้บนนังกินแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะสามารถเลือกนั่งได้เลยเป็นแบบโต๊ะแบบนี้โอ๊ยนาะลืมพาอีเมลมานั่งปูสาดแถวนี้เนาะพี่ชิป,ปินขาดอาหารการกินกระหลายแถวนี้นเน,นาะขอโทษขอบอ่ะแล้วเขาหิวเขาก็รู้ใจเลยเขาหิว,หวเพราะน้อยางมาเขาเกิดเขาเลยน้องพี่น้องเนาะง้างนี่กันมีเด้อเดี๋ยวกลับบอซื้อใครลูกบอ ใครลูกไข่เนื้อใหนะหน่วยเท่าไรเกาะใค่ลูกว่าใครลูกขาหน่วยสิบพันหน่วยสิพันเออเป็นแล้วเครื่องหน่วยได้บอเครื่งหน่วยได้ตัวโอ้ยอใจมัวเป็นไรจ้า <laughs> <laughs> แกงมีเหมารวมสามพาเลย ไดจอบอ่มนบออันนี้สาวๆจากรองเฮีนเลยนะซินไซซลิกจานมซาลิจานซินไซบอกในตะม้วนงอมากรดเป็นุมแบบนี้อไ้ากัมาจิจักงยืนี่มาปรมาณสามมนอย่างไวร่ะไมย่งไทันค่มงอย่างแ่มย่าบอรงมา่มยาบือว่ามายางมาอย่ง ขอให้เอมะเห็นคลิปนี้อยแม่เานลไโดยขอบใจเด้อชื่ออย่างนาชื่ออารีนาน้องน้อยน้องน้อยทมสฮะเเอโลเอมอลามสี่คนจะไม่ตอบซอยอันนั้เอง ว่าเป็นไหนนี่เปนไหนคือแขกยนี่เดยดมาจแ่าจะแเลยเข้าใจอยแซ่บเรอขนะโซนนี้คือแบบยาวสุดค้างที่เราเข้ายางเขามาเลยเนาะ หลายเรียบนั่งเป็นโต๊ะก็บดังเรือเป็นป่าก็มีโต๊ะก็มีแล้วก็เป็นไปกระตุกกระตุกดึงก็มีเป็นสารากระมีสาราเรีเป็นกระตแล้วสุดเนาะที่ว่าข้าวเจ้าสาวข้าวเจ้าลุงกันเนาะเดี๋ยวถามก่อนเท่าไหร่เก่งใจมาทางนี่ก่อน มาอยากพูดวมาราคาซาสุูทะเดน้ำนองมาเลย ก็อีเมล์ตัวก่อนพอดีว่าสั่งแล้วเนาะมาแล้ววันนี้สบายดี แล้วพี่น้องนีปะแม่ตั้งดุลนะเอาเข้าให้เนยเจ้าจะห้าพันสิบพันเอาสิบพันเราแนมามั้ยจ๊ะเราเอาเรานมมั้ยจ๊ะถา,า,ามาานาะกินขลาม,มันบัาหนึ่งเอาหน่สั่งข้หมูย่างนีนนะ้มโบกินบอกสั่งข้หมูย่างแม่นี่ก็คืออาหารที่เาสั่งมา ทอดติ๊กไก่แล้วก็บข้อหมูย่างข้อหมูทอดแล้วก็บนิดตำหมักฮุกแล้วพี่น้องเนาะนี่แซ่บบัวกินกับข้าวหลามนี่พี่นี้มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำกันไอ้น่ากินข้าวไอ้น่าโอเคจัดไปตอนนี้กับติ๊กโต้ย้อนว่าแล้วน้องเขาจะออกไปช้อปปิ้งต่าตๆอยู่ทางด้านนอกเพราะว่าเครื่องผันยัง้ันตึกน้ตาเลือนี่ค่ะก็ได้ซับนิดนึง สำหรับในตู้เล่เนะะาะห,หาวคนไลยหลายเลยไปแต่ละทีแต่ละหมอกฮะอย่ามายังมากัดนะต่อม่วงแดงใหม่ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเป็นชีเฮีมหอยแล้วพี่น้องเอ้ยนอนได้เครื่องติ่มกระตาเลยเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าน้องได้อย่างแน่อันนี้ก็คือหมวกแถมจากข้างโซลตาเนาะพี่น้องเนาะไม่ไม่ขาวๆเลยแจะมาหมากรห็ดตกเมื่อกี้กุยันเลยมามาเบิ่งกัน,น,นติ๊ป กระตาเนาะเซนปลายเซนสิบห้าชันเป็นกระตาลากเนาะค่ะคือแบบได้พองโฮมสองผืนเนาะผืนละเซนปลายนั่นยอมละอุ่อันนี้ส่งพองโฮมฮานพาพรนุ่มๆในหยาในใยเลยตุ้มๆใกล้ฮอนยำหนาวแล้วแต่ว่าอากาศถามว่าหนาวบ่กะไม่ค่อยหนาวปานไหนเนาะกะซื้อไว้มันแทนนุ่มๆดีแลได้ยึดได้ถุงผ้าจาก้านโซตาเนาะเป็นทาน อันพวกขายเครื่องสุขภัณฑ์เครื่องใส่ปุกเ่อนปุกซานทะเลไอ้เคยเพิ่นเห็ดเวียยที้หันเนอาไปหยามบูธเพิ่นเพม่อนกับแจกของให้นี่แล้วก็ได้กาแฟดาวนอนพี่น้องเนาะเป็นกาแฟดัางของสปบปลาเนาะกาแฟดาวกับอ,อีเมยแล้วก็เอฟซีสามตุ๊ก1ิบห้าพันเนาะที่เหลือก็เป็นน้ำเป็นขนม เขาหลอกพราหมีอย่างทั่วไปเนาะพี่น้องนๆกับมอนี่กะเสียหายไปกับประมาณเท่าไหร่สามสี่แสนนอกกับโบฮอดพันบาทนะพี่นอ้องเนาะค่ารวมกระตาน้ำกระนาจะฮอด <c oughs> ก,กระต้านี่กระแสนปลายกับประมาณสองร้อยปลายสองสองร้อยบาทนี่แหละสองร้อยกับสิบแปดสิบบาทนี่แหละนะพี่น้องเนาะที่ว่ามือนี่กะมัวแล้วก็ได้บุญพร้อมๆพี่น้องเนาะไปหลอกลมึงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามบันทคลิปนี้จนจบเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้น้องตลอดมาเลยตอนนี้ก็จะได้ขอตัวมีนเครื่องเมนของอะไรกะนเกี่ยนตัวนอนกับน้อง,ลอง,ลองลอหลอกมืดมือถือว่าตาเริ่มตาลอยละไป <c oughs> กันเดยพี่น้องเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกัน